ระหว่างรอน้ำเดือดตำพริกค่ะ ใส่พริก ตำพอบุบบุบพอนะคะ พริกขั่ว ตักใส่ถ้วยค่ะ ใส่เห็ดฟาง รอน้ำเดือดแล้วเราจะใส่กุ้งกันค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่กุ้งค่ะ กุ้งหายไปเลยอ่ะ
จ๋อม
กุ้งสุกแล้วใส่พริกเผาค่ะ พริกเผาลงไป น้ำปลา ผงปรุงรส ชิมค่ะ
เป็นไดนอ นี่ครับ
ยังไม่ค่อยเค็มอ่ะ
เติมครับ
เติมน้ำปลา ไม่ค่อยนัว โอเค ได้รสชาติที่นัวแล้วปิดเตาค่ะ